นี่ฮะคุณยายนะทุกคน สวัสดีครับ โคตรจ้ามนะครับทุกคน <laughs> ดูด ดูดอะไรนะ
也多的大，莫个嘛。
也来了个有可能打不个一打吧，也真，也对那个打不个一打不。
ยายตื่นขึ้นมาเลยนะทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ทุกคน
我那个就没法拆的地方。
แสงแสงมาแล้ว แสงแสงแสงนู่นนู่น สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับทุกคน ผมได้เข้ามาอยู่ในป่าลึกเลยนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมมาตามหา เจ้านนท์นะครับนะเพื่อนของผมเองนะครับหรือว่าลูกของลุงชัยนั่นเองนะครับ เจ้านนท์นะครับเข้ามาในป่าที่นี่เนี่ยเป็นเดือนแล้วยังไม่ออกมาเลยทุกคน คือผมได้ยินอ่าคนที่ติดตามตัวเจ้านนท์นะครับก็ได้มาบอกผมนะครับว่าเจ้านนท์เนี่ยได้มาฝึกวิชากับ อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับในป่าที่นี่นะครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมคงไปไม่ถึงสถานที่ที่เจ้านนท์อยู่หรอกนะครับทุกคนนะผมคงไปไม่ถึงหรอกผมคิดว่าถ้าผมเจอที่พักที่ไหนที่พออาศัยได้เนี่ยผมก็จะ ขออาศัยไปก่อนนะครับ แล้ววันนี้ผมมาคนเดียวนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับนะเดี๋ยวคิดว่า อีกสักพักเนี่ยก็คงจะถึงที่ที่แบบร่มเย็นเลยนะทุกคนนะเพราะด้านหน้าด้านหน้านั้นคงจะเป็นป่าดิบชื้นนะครับทุกคนผมเตรียมเตรียมอาหารมา ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะผมกะประมาณนะครับ ถ้าไม่เจอเจ้านนท์เนี่ยอย่างน้อยๆต้องอยู่ให้ได้สักสามสามวัน นะครับต้องอยู่ให้ได้สักสามวันนะครับในกับข้าวที่ผมเตรียมมานะทุกคน อ่านะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เราจะเจอเจ้านนท์ไหมนะไปทุกคน นี่นะครับ ระยะทางที่ผมต้องสัญจรนะครับ โห เหนื่อยมากๆนะครับทุกคน ผมคิดว่าเจ้านนท์นะครับน่าจะอาศัยอยู่แถวๆหุบเขาที่นู่นนะครับเห็นไหมทุกคน จะมีหุบเขาอยู่ที่นู่น ผมเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ย เที่ยง เที่ยงแล้วนะครับนะ ผมคิดว่าถ้าจะถึงจุดหมายเนี่ยน่าจะ เกือบเกือบเย็นอะนะครับทุกคน ไม่รู้จะเจอที่อยู่อาศัยเจ้านนท์หรือเปล่านะครับ คือก่อนที่ผมจะมามันมี พรานคนหนึ่งนะครับบอกทางผมอะไรผมหมดเลยนะครับเกี่ยวกับป่าที่นี่นะครับ ผมก็แบบพอมีประสบการณ์เรื่องเดินป่าอยู่นิดหนึ่งทุกคนนะก็เลยอพอมา ถูกแล้วก็กล้ามานะทุกคนนะ ที่นี่ต้องบอกเลยนะครับนะอาถรรพ์เยอะมากนะครับอาถรรพ์แล้วก็พวกสิ่งลี้ลับสิ่งที่ เรามองไม่เห็นนะครับมันเยอะนะครับ คือประเด็นวันนี้ผมมาคนเดียวทุกคนผมชวนใครก็ไม่มีใครกล้ามานะครับ แล้วเจ้านนท์เนี่ย คือต้องบอกว่าเขาเคยช่วยชีวิตผมไว้ด้วยทุกคน นะครับแล้วส่วนหนึ่งผม อยากเจอเจ้านนท์มากทุกคนไม่เจอเจ้านนท์นานแล้วนะ คือจะให้ลุงชัยมาตามหาเองเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าลุงชัยเขาจะสะดวกมาหรือเปล่าผมก็เลยต้องมาก่อน อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูวิวบรรยากาศที่นี่กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ผมคิดว่าสวยงามดีนะทุกคน แต่ตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเที่ยงไงทุกคน มันก็ยังพอร้อนอยู่อะไรอยู่ ไม่แน่ทุกคนวันนี้เราโชคดีเราอาจจะเจอผู้คนใจดีนะให้เราอยู่อาศัยกระต๊อบเขาก็เป็นได้เพราะว่าที่นู่นผมเห็นที่โล่งๆอยู่ทุกคนเห็นไหม นู่น นู่นอะที่โล่งๆที่นู่น อ่านั่นแหละ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อนะครับทุกคน ระหว่างทางผมเดินทางเข้ามาเจอกับอ่า นี่ฮะ ดงหมากนะครับ นี่ เป็นหมากของใครผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับทุกคนนะ นี่ดูดิ หมากเต็มเลยนะครับ ผมสังเกตทุกๆครั้งนะครับทุกครั้งนะที่มีหมาก บางทีนะอาจจะมีกระต๊อบหรือว่าที่พักของคนอาศัยอยู่นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างที่ผมหวังหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีกระต๊อบผมก็จะกางไฟชีแล้วก็ผูกเปนอนเอาก็ได้นะครับง่ายๆสไตล์ผมอยู่แล้วนะครับอ่ะ ถึงหมากตรงนี้แล้วนะผมมาบังเอิญมากบังเอิญมาเจอนะทุกคนนะดูดิ ครั้งแรกนะผมไม่เคยมาที่นี่นะต้องบอกไว้ก่อนผมไม่เคยมาอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียนาฬิกาเรารีบเดินทางไปกันต่อดีกว่านะครับ ทุกๆคนครับตอนนี้นะต้องบอกว่าผมค่อนข้างที่จะโชคดีในระดับหนึ่งเลย นะ คือผมนะครับมาเจอกับพ่อของแฟนนะครับนะ แล้วเขานะครับ พาผมมา หาที่อยู่อาศัยด้วยนะครับทุกคนนะ คือเป็นกระต๊อบหลังเดียวนะทุกคนนะที่นี่ ประเด็นที่ผมแปลกใจมากไปกว่านั้นมันมีคุณยายนะครับอายุมากแล้ว เขาอาศัยอยู่เพียงแค่คนเดียว นะครับนะ แล้ววันนี้ผมจริงๆผมไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วนะผมจะต้องนอนตามหุบเขาหุบอะไรไปเรื่อยแหละแต่ทีเนี้ย ผมมีพ่อแฟนผมมาเจอพอดีนะผมมาเจอเขานะเขาจะมาหาคุณยายที่นี่พอดีเลย แต่ว่าตัวผมเองไม่รู้นะว่ามีคุณยายหรือว่ามีบ้านมีกระต๊อบมีอะไรอยู่ที่นี่ผมไม่รู้นะครับทุกคนนะ ผมมาเจอเขาพอดีนะเป็นอะไรที่แบบบังเอิญมากๆนะครับ เขานะครับ นำทางผมมาที่นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า กระต๊อบที่คุณยายอาศัยอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน นี่ทุกคน ผมบอกเลยผมโชคดีมากนะ คือแบบมาเจอมาเจอนะครับทุกคนนะมาเจอได้ไงผมยังงงเลยเนี่ย นี่เลยกระต๊อบ นู่นเห็นไหมทุกคน นี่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  แล้วดูทุกคนนะ นี่เป็นหุบเขาหมดเลยนะครับ แต่ผมงงว่า คุณยายเขาอาศัยอยู่ได้ไงนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูด้านในนะว่าคุณยายคนนี้หน้าตาเป็นยังไงแล้วเขาอาศัยอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับแล้วก็วันนี้ผมคิดว่าผม ได้ที่อยู่แล้วแล้วผมก็จะไม่เหงาแล้วด้วยนะทุกคนนะ เฮ้ยโชคดีโชคดีจริงๆทุกคนนะที่ว่าผมไปไหนผมผมรู้สึกผมโชคดีมากครั้งนี้ นะ แล้วเดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้ถ้าผมนะครับ ได้ค้างคืนที่นี่เสร็จแล้วพักเอาแรงที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อยตามหาเจ้านนท์ต่อแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่า พ่อแม่แฟนผม เป็นยังไงแล้วก็คุณยายนะครับเขาหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ทุกคน โดยรอบนะเขาจะปลูกพวกมะม่วงแล้วก็ขนุน แล้วก็ตรงนี้มีหมากด้วยนะครับ มีผ้าถุง ฝั่งนู้นเหมือนจะเป็นห้องน้ำของคุณยายเขานะ แล้วก็มีอ่าตะคัดด้วยนะครับ นี่นี่ผมบอก ที่พูดอยู่เป็นอ่าแม่แฟนนะครับ แล้วก็นู่นนะทุกคน พ่อแฟน พูดได้ครับนี่คุณยายนะทุกคน สวัสดีครับ โคตรจ้ามนะครับทุกคน <laughs> ดูด ดูดอะไรนะ มามามาบูโร่เหรอ
这个你要在这这边弄了个外边走。
โอ้ทุกคน นี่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 มีแบบผ้าห่มของเขานะแล้วก็เป็นแบบ ตะคัด ด้านในนะผมจะเห็นเป็น ขวานด้วยนะครับ นี่พ่อแฟนผมนะครับ เขานำมาที่นี่นะครับ อันนี้ผมจะให้ดู ขวานพวกนี้นะเหมือนเขาจะตัดพวกต้นไม้นะครับทำเป็นไร่ที่นี่แต่ที่นี่ไม่ใช่เขตไทยแล้วทุกคนเป็นแบบ เขตประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับ ไม่ใช่เขตบ้านเราแล้ว คือผมข้ามมาไกลมากนะครับ เดินทางนี่ค่อนวันเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะคุณยายเขาอาศัยยังไง ดูหลังคาทุกคนสุดโทรมมาก นี่พอดีเขานำ ของมาให้คุณยายพอดีเลยนะครับ
我不有错个梦。
ดูหลังคาทุกคนสุดโทรมจัดเลย ถ้าฝนตกนี่ยายเขาน่าจะเปียกไหมครับ
你去吧，你那个啥子？
เปียกนะ เปียกเลยแหละทุกคนดูมันแบบว่าทะลุไปหมดแล้ว เนาะ
วิลลี่อ่ะ
อ๋อ
พูดเดี๋ยวนะฮามาที่ได้
คุณยายอาศัยอยู่คนเดียวแต่ว่านี่มันเหมือนมีคนมาเยี่ยมคุณยายด้วยนะครับ
那个去去，那个没得。
อ๋อ
那都给阿个家
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
พ่อมีแต่
พ่อมี
啊，ดู小路没得怎样吧？
เราเป็นไทยเนี่ยหนูว่าแต่ในสู้หรอ
หุงข้าวนะครับ โอ้แบบแน่นอนจัดเลย ดูดู ของเก่าเลยนะ
จะบอกว่ามาวันแล้วว่า
อันนั้นพอดูที่คุณเราที่เราดูนะ
ยายเขินเมื่อกี้ยายหลบกล้องใหญ่เลย
จะกูดูว่าใช่น่าเลย
นี่ทุกคน
อาจารย์จะว่าตอนนู้นหนูนี่ไม่ฉลาม
อันนี้
บ้า
นี่ไม่ฉลาม
อันนี้แบบเขาล้างจานนะตรงนี้เป็นที่ล้างจานของเขา
นี่ตัวจะวันแล้วนะ
นี่ช้อนโอ้ติดแม่เหล็กด้วยโคตรเท่นะครับ
มามาชอบดอก 明得米的烂
ดูดิทุกคน
我给我难要了。
โอ้ผมก็งงว่าพวกเขาอาศัยกันอยู่ได้ยังไงนะครับนี่บนยอดเขาเลย เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยว มานั่งกินข้าวนั่งกินอะไรกับคุณยายนะครับ
那那肉人肉肉吧，就冒
มีภาษาที่พวกเขาคุยเป็นภาษาปากกยอนะครับทุกคน จะคล้ายๆคลึงกับภาษากะเหรี่ยงนะครับ ก็พอฟังออก
啊，嘛个老个老，他个跑二了。
นี่ จาน ค้อมเลยนะ เออ
他妈，他妈啦！你那
อันนี้หุงแบบว่าหุงแบบเป็นหม้อนะทุกคนไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะ
不哈热的你，
ใช้ไฟถ่านนะครับหุง
他妈啦！你那不哈热。因为。
โอเคทุกคน
没来。
เดี๋ยวรอดูนะว่าตอนข้าวสุกเดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวกันทุกคนหิวมาก ก็ทุกคนนี่ก็จะเป็นอ่าบรรยากาศช่วงเย็นนะคุณยายนะครับได้ไปลากฟืนมาด้วยนะครับนี่เป็นแบบฟืนที่คุณยายไปลากมา ผมหลับทุกคน ผมหลับนะครับ ยายก็เก็บหมากด้วยนะที่เขาปลูกกันนี่แหละ คนที่อายุมากเขากินหมากกัน นี่ มันก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่คุณยายนะคุณยายนะครับอ่า นู่นห้องน้ำของคุณยาย เจอไหม นู่นเลย ธรรมชาติทุกคนธรรมชาติมาก นี่ คนขึ้นมาก็เอาของมาฝากให้ยายนะครับ ไป นี่คุณยายกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปหาฟืนมา ยายก็ อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะครับทุกคนนะถ้าเราไม่มาเยี่ยม ยายอยู่ที่นี่คนเดียวเลยนะครับ บ้านหลังนี้ เออพี่ พี่ เออพี่ นโอตะกาเหรอ มียายนะ ยายแบบหูเขาแบบไม่ค่อยได้ยินนะทุกคนเขาอยู่คนเดียวนะ นี่ยายเขาอยู่คนเดียว นี่ไปเนี่ย แกก็กวาดบ้านนะ นี่อยู่คนเดียวเลยนะผมบอกเลยสุดยอดมาก ยายแกอายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะถ้าถ้าจำไม่ผิด หูแกไม่ค่อยได้ยินนะครับทุกคน หูแกไม่ค่อยได้ยิน ดีนะพ่อพ่อแม่แฟนผมพามาอาศัยที่นี่ก่อนนะครับคืนนี้ นี่ บริเวณโดยรอบก็จะประมาณนี้อยู่ติดเขานะครับ นี่ คืนนี้ผมคงต้องอาศัยอยู่กับคุณยายก่อนนะครับทุกคน แต่ว่าก็ยังดีผมไม่ได้อยู่แค่คนเดียวนะครับทุกคน ผมก็ยังอยู่กับพ่อแฟนแล้วก็แม่แฟนนะ อ่า ก็ผมไม่เคยบอกทุกคนหรอก นี่ทุกคน นี่เป็นวิวบรรยากาศนะครับโดยรอบ นี่ หมาที่เห่าก็น่าจะเป็นหมาของคุณยายนะครับ ตรงนี้เป็นเขตประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับทุกคน ประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับ คือห่างไกลจากผู้คนนะ เราก็อยู่แบบสะดวกสบายมาก นี่ที่พ่อแม่แฟนผมมาพอดีทุกคนเขาก็ได้นำของกินของใช้เอามาให้ด้วยนะครับ เขามาแบบพอดีเลย แล้วก็ผมมาตามหาเจ้านนท์มันแบบทางเดียวกันพอดีเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องอ้อมเขาลูกนี้ไป ตามหาเจ้านนท์ต่อนะครับ ผมไม่รู้ผมจะเจอหรือเปล่านะทุกคนนะ ถ้าเจอก็ดี ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวถ้าตอนช่วงเย็นเรากินข้าวไง เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนมืด แล้วก็ช่วงเช้านะ ว่าอากาศเป็นยังไง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังกัน โอเคทุกคน
我说说话，我说说我说，我说说明了就了，我一到我就打，莫个嘛。那给他了那木子。
ทุกคนครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะ อากาศหนาวมากทุกคน เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะนอนเนี่ยแหละนะครับทุกคน คุณยายก็เข้าไปนอนที่ห้องนะทุกคน ไม่อยากไปรบกวนคุณยายเขา นะทุกคน กองไฟยังอยู่นะทุกคนเขาก่อไฟเอาไว้ เห็นไหม หนาวทุกคนหนาวมาก อ่ะเดี๋ยว อีกสักพักผมคงจะจะเข้านอนละทุกคน เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันในพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับโอเค นี่ทุกคน ผมนึกว่าคุณยายหลับไปแล้วนะครับทุกคนคุณยายตื่นมานะครับทุกคนเขาผมถามว่า นอนยังคุณยายบอกยังไม่นอนน้ำน้ำมี่เดี๋ยวบาพี่
อืม
ต้องคุยดังๆทุกคนตาวูกอ่ะ ผมก็พูดภาษานี้ไม่ค่อยเป็นทุกคนแต่ว่าก็พอได้พอถูๆไทยๆได้ แล้วก็พ่อ พ่อแฟนแม่แฟนก็ไปหากบยังไม่กลับมาเลยนะ
我我你不我我就我让马上得这样。
อืม
托个就娘不的呀，
นั่งคุยกับคุณยายครับ
也乐开不个么，也不多呢，到原来呢，也得来的么，来几套多几户，也现在我到我不拉了也就咯，也来了了有可能打不个也打吧也真，也得来我打不个打不，
没啦。
还对了过来入了他就讲。
อากาศหนาวมาก ปวดขาทุกคนผมไม่ได้เดินป่าไกลๆมาแบบ หลายเดือนเหมือนกันแล้วแบบว่าไกลแบบจริงๆแบบข้ามประเทศแบบว่า คนละแบบต้องบอกคนละคนละฟากกันได้เลยทุกคนนะห่างไกลแบบไกลมากๆอ่ะตอนนี้ก็ดึกเริ่มดึกละทุกคน ผมเตรียมผ้าห่มมาแล้วนะครับทุกคน ผ้าห่ม
จำเลยจำ 我我把这个那怕给。这不到不到。
นี่ทุกคน ยายตื่นขึ้นมาเลยนะทุกคน
那可以啊，可以可以。
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ทุกคน
那家里有那个，那
我那给这没有，城里地方给我烧。
ยายลุกขึ้นมาตื่นมาเลยนะทุกคน
那个我小的你拿了对哟，他好。
เขาก็ได้ยินเสียงไม่ไม่เหมือนกับผมอะทุกคน
他我们有个朋友，
ยายนะครับ ยายก็ตื่นมาดูทุกคน
他他了我的。
ทุกครั้งยุงยายบอกว่ามีสิ่งลี้ลับเจอนะตรงนี้แต่ว่า เขาไม่ยุ่งกับเราทุกคนถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขา เฮ้ย แสงอะไรวะ
我就看是错误去了。
ทุกคน ยายตื่นมาดูเลยนะ แสงอะไรไม่รู้ทุกคน แดงวับเลยนะ เจอแบบนี้ห้าม ส่องไฟนะ แต่ผมเห็นแล้วแบบผมอดใจไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองตามไปดู แต่แสงมันมันมันลอยไม่ค่อยสูงนะทุกคน
对对对，
ไปไหนแล้ววะ
这有个这个。
สีแดงๆทุกคน อยู่ฝั่งนู้น หายไปแล้วนะครับ โผล่มาอีกแล้ว
啊，上我给你，这个过过嗯。
นี่ก็เป็นแบบว่าถิ่นที่แบบว่า ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับทุกคนก็ไม่ค่อยชินนะ แต่สิ่งพวกนี้เขาไม่ยุ่งกับเราถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขานะ ทุกคน เห็นคนที่นี่เขาว่ากันอย่างนี้นะ อืม ก็เขาอยู่กันมาเป็นสิบสิบปีละที่นี่ อืมแต่ว่าแสงมันไปไหนล่ะ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ๆนะทุกคน อ่า ไฟไม่ได้เปิดนะตอนนี้เปิดแต่ไฟกล้องนะครับ แต่แสงมันไปไหนของมันล่ะ อาทิตย์แรกก็ยังเห็นอยู่นะ หายวับไปเลย แสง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 มาแล้ว มาแล้วแสงแสงแสงโน่นโน่นโน่น เหมือนเหมือนมันมาเป็นพวงหรือเปล่า ลองดูดิมันมันมันมีใบหน้าด้วย มันลอยมันลอยมันจะลอยไปฝั่งไหนไม่รู้นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เข้าไปแล้ว เหมือนเขาเห็นแบบว่าชินตาไปแล้วนะทุกคน เขาเห็นชินตาไปแล้วเขาแบบไม่ได้อะไรเหมือนเรานะทุกคน ของพวกนี้มันไม่ได้จะโผล่มาง่ายๆนะยายบอก เดี๋ยวน้ำมันลอยไปฝั่งไหนของมัน ผมเริ่มจะ ติดใจที่นี่แล้วสิ เดี๋ยวรอติดตามกัน นะว่า ผมจะตามแสงนี้ไป ทุกคน